พณท่านนายอีแจมยองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีกรุงโซลในโอกาสวันก่อตั้งชาติของสาธารณรัฐเกาหลีข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐเกาหลีมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไป ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีที่สัมพันธไมตรีอันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐเกาหลีได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่องทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมือกับอาเซียนความสำเร็จเป็นที่เลื่องลือในการพัฒนาเศรษฐกิจของสาธารณรัฐเกาหลีรวมทั้งบทบาทในการส่งเสริมสันติภาพเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาคถือเป็นแรงบันดาลใจให้แก่นานาประเทศและเป็นปัจจัยในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสอง ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งนี้ย่อมเป็นรากฐานอันมั่นคงในการส่งเสริมความร่วมมือให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นความร่วมมือกันในหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการค้าและการลงทุนอุตสาหกรรมนวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพการศึกษาหรือวัฒนธรรมไม่เพียงแต่จะนำมาซึ่งประโยชน์สุขที่เพิ่มพูนขึ้นแก่ประเทศของเราทั้งสองหากแต่จะยังนำมาซึ่งสันติสุขความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองแก่ภูมิภาคของเราอีกด้วยพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว